สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Slapdap นะครับวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับเกม Payday 3 หรือว่าวันจ่าย 3นั่นเองครับวันนี้นะเราก็จะมาปล้น
There's a lot of cat.
map ต่อไปกันนะก็คือ
There's an exhibition of priceless artwork.
Under the อะไรเนี่ย
Surface Art Gallery is a nesting ground for the cultural, young, modern in crowd.
Surface นี่ฮะก็จะ เป็น
Right now, they're hosting an exclusive exhibition
Surface ก็คือ Art Gallery นะก็คือแบบ
showcasing a number of precious artworks on loan from some of New York's wealthiest connoisseurs.
ว่า ศูนย์จัดแสดง ภาพวาดนะ ที่เต็มไปแบบ
My client would love to get his hands on some of those paintings before they disappear back into private collection.
ภาพที่แบบ ราคาสูงเต็มไปหมดเลยโอเคฮะวันนี้เราก็จะ มา จัดการที่นี่กันดีกว่า
He's willing to pay handsomely for the favor,
โดยมี ไอคนนี้ใช่ไหม
and it all goes to you if you can pull this off.
ใครวะ พูด อะไรอยู่ก็ไม่รู้เนี่ย เนี่ย เขาก็พูดจริงๆเขาก็พูดตรงนี้แหละ
Minus a small facilitation fee for myself, of course. Specifically, he wants Shooting Gallery Redux by Greg Judd,
ก็เขาบอ กว่าลูกค้า เนี่ยแบบว่า
the original copy of the Fiji Mermaid by Uma Ledet,
ยินดีที่จะจ่ายให้กับ ใครก็แล้วแต่ที่เอารูปภาพมา ได้อย่างเงี้ย
and the set of Pedro Vicario's attempted suicide painting.
เออ ก็ไม่แน่ใจอะ
Remember to be careful.
ช่างมันเถอะ
Some of these pieces are very fragile,
เฮ้ยดูสิ เขาบอกว่าบางอันก็เปราะบางมากเลยต้องระวัง
especially the Fiji Mermaid. And security is tighter than a fat guy's belt at a
โอ้โหมันจะมีคนเล่นกับผมไหมเนี่ย แบบว่ายอดเล่นตกมากเกมนี้ เพราะฉะนั้น ผมว่าอาจจะไม่มีคนเล่นกับผมเนี่ย คงต้องจัดเดี่ยวอีกแล้ว ใส่เดี่ยวคนเดียวอีกแล้วมา ไม่เป็นไร ไม่มีปัญหา บูได้บูครับ เราสู้เต็มที่ ผมบอกเลย มา วันนี้เราจะบู บูตึง บูให้ถึงที่สุด บูให้ถึงสุดขีด ผมไม่รับรอง stealth นะเกมด่านนี้ เดี๋ยวผมยังมี cursor ขึ้นอยู่เลยเนี่ย ขนาดเริ่มด่านแล้วเนี่ย นี่มาแล้ว
Lots of ways to do this. Multiple entry points. Pick one.
นี่ไงประตูเข้าได้ ตำรวจ โอ้โห ตำรวจแม่งเห็นด้วยเว้ย หลบหน่อยสิ เจ้าประชาชน เดี๋ยวฉันไขตรงนี้ก็ได้ ไม่มีคนเห็นหรอกเชื่อสิ ปับ ปับ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปวิ่งไปเปิดฝั่งนู้นนะ เอา skill มาเปิด นี่เลยเรียบร้อย นี่เปิดได้ไหม เฮ้อะไรล่ะ เฮ้อะไร เฮ้อะไร เปิดประตูฮะไป เดินเข้าไปเลย ดุ่มๆ ไม่มีใครสนใจเราอยู่แล้ว โอ้ย มา เฮ้ย มีเปิดเพลงล่อด้วย รีบเปิดประตูนี้ ว่าไม่น่ามีคนเห็นนะ เอ้ย มีไหม เห็นปะวะ เห็นด้วย
Watch the camera.
เฮ้ย ตาดีเกินไอ้กล้องหยุดเดี๋ยวนี้ โอ้ย แม่งเอ้ย หันหน้าหนีไป โอเค ไม่มีคนเจอ
Our priority is to get the paintings back at once for his client.
เรานี่มัน เก่งจริง
There should be clues on the computer in the manager's office that'll make things easier.
มา มาเปิดนี่ เรียบร้อย เข้ามาแล้ว เปิด
From what we've been told, Shooting Gallery Redux is in room E1. Why not start there?
อันนี้มันเปิดได้ ป่าวะ อย่าเพิ่งมันมีตาสัญลักษณ์อะไรด้วย ไม่ใช่เปิดแล้วซวยนะ ผมก็ไม่รู้ว่าไม่เคยลองเปิดมัน
The gallery recently installed QR readers for the exhibition room locks.
ต้องใช้ QR code เข้าเหรอ
You can unlock them by scanning the right QR code.
โอเคฮะ มาเปิดให้หมด หา ของ
Pick up any digital devices you find.
แล้วทำไมมันขึ้นเครื่องหมาย ตกใจอ่ะ ผมก็นึกว่าเปิดแล้วจะซวย
They could have a QR code on them. Search the staff areas and the utility rooms.
โอเค เขาบอกว่าให้ <coughs> ค้นหา QR code เพื่อเปิดเข้านะ เราก็เปิดค้นหาให้หมด ตอนนี้เรา stealth เท่าที่ stealth ได้ฮะ เอ้าไม่มีอะไรเลยเหรอในเนี้ย เอ้ามีนี่ว่าอยู่ตรงนี้ โถ่เอ้ย ไม่เห็นได้ไงก่อน สแกน QR code ฮะ เรียบร้อย ได้มาแล้ว1อัน เราต้องเดินหาให้ทั่วฮะ โอเค ผมว่าเราไปต่อในทางของเราฮะ
Camera over there.
เนี่ย ไปปิดประตู นี่ไง โอ้โห มีเพิ่มอีก มันจะสุ่มเกิดนะ ของพวกนี้ เราจะไม่ได้เจอแบบที่เดิมทุกครั้งนะ โอเคฮะ ผมจะเช็คทุกที่นะ พยายามเช็คทุกที่ให้ โอ้ แม่งเอ้ย โอ เค มันหันหนีแล้ว
I see a camera.
โอ๊ย มันไม่น่าจะเห็นนะ โอ๊ย เดี๋ยวเพิ่ง โอ้โห ไม่เห็น โอ้โห เกือบ โอ้โห โอ้โห เกือบไปแล้ว เกือบได้บูกระหน่ำ ไม่มีอะไรเลยแถวนี้ ไปไหนแล้วไอ้ตำรวจ ไปไหนวะ โอ้ย อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง สวยแล้ว สวย จริงอะอันเนี้ย
Don't move. You're being detained. Let's kick some ass.
โทษนะพี่ นี่แน่ เรียบร้อย นี่ เรียบร้อยฮะ มันจะสวยไปเนี่ย ผมรีบพิ้วก่อน พิ้วหนีกัน อันนี้ เร็ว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  หนีกันนะ
Hello? No, I was watching the game. Got a bit excited. Sorry about that.
โอเคฮะ
Wanker.
โอ้
Right. That sounds great.
โอเค เดี๋ยวยัดไว้นี่ฮะ โอ้ แม่งเอ้ย เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้วจริงๆฮะ ต้องเช็คให้ดีนะ โอเค มีบันไดขึ้นตรงนี้พอดี เฮ้ย มีประตูเปิดด้วย โอเคฮะ เปิดประตูไว้กัน เผื่อมุดออก มุดเข้าได้ฮะ มา ปึ๊บ เฮ้ย ตำรวจ มีตำรวจอีกเหรอ มาสแกน QR code ชิปแล้ว
Find the security bar's controls.
อย่าเพิ่ง โอ้ยสวยแล้ว โอ้ โห
The ground floor controls are somewhere in the gallery's main areas.
สวยจริงฮะ มา activate มาเลย นี่ มา ไม่เป็นไรฮะ บูก็นำฮะวันนี้
Fuck you up!
อ้าว ไม่เห็นจริงดิสวัสดีพี่ อ้าว อะไรวะ เดี๋ยว เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น โอ้โหเอ้ย ยากเกิน ไปฮะ ไปไปไป ถ้ามันมีหลายคนมันจะง่ายฮะ แต่ไม่เป็นไรฮะ เราบู๊กันนำ ไม่สนอะไรทั้งนั้น เทรดตัวประกันเหรอ มันจะเอาตัวประกันที่ไหนมาเทรดวะเนี่ย ช่างแม่ง ไม่ต้องเทรดแล้ว ไป นี่ มา เราต้องตอนนี้กำลังแฮ็กเพื่อเข้าสู่ระบบนะ กำลังเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ปิดไอ้ลูกกรงที่มันปิดภาพเอาไว้ฮะ มายังแฮ็กไม่เสร็จนะต้องแฮ็กต่อ สแกนถึงไหมเนี่ยอยากจะสแกนไปด้วยแล้วก็ ไอ้นี่ไปด้วยอ่ะยืนแฮ็กไปด้วย
Seconds until they hit you. Focus, people.
เฮ้ยตำรวจมาแล้วอ่ะ ต้องแฮ็กอีกโอ้โหแม่งเอ้ยนานเลย มาไม่เป็นไรด่านนี้เราต้องบูกระหน่ำฮะ เปิดประตูไปด้วยมา นี่โอเค เฮ้ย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 มาแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้ว ไม่เป็นไรเพื่อนบอทเราสู้ได้อยู่ฮะ มา เราเปิดทุกจุดแล้วโอเค เดี๋ยวสแกนนี่
Get your game faces on.
โอเคเหมือนจะได้แล้วนะนี่ฮะได้แล้ว มา เอารูปภาพมา ของอะไรเอามาให้หมดนะของประดับ มา นี่มา มีรูปอะไรด้วยเนี่ยมีอะไรเปื้อนด้วยมา เอาโยนเพื่อนถือ เพื่อนถืออีกคนนึงไปไหนแล้ววะ มานี่เร็ว ถือไว้ ไปแล้วเรียบร้อย เสร็จแล้วห้องนึง อะไรอะ เดี๋ยวสแกนห้องนี้ก่อนก็ได้เอ้ยไม่มี QR code หมดแล้ว เนี่ย เอามา ปึ๊บวางไว้ ไอ้นี่มีอันนี้โอ้โห เยอะด่านนี้ของเยอะนะบอกเลยว่าเก็บกันกระหน่ำอะ เก็บเหนื่อยอะพะด่านเนี้ย ของโคตรเยอะไม่รู้เยอะที่ไหน เปิดไม่ได้นะไม่มี QR code ต้องไปวิ่งหา QR code อีกแล้ว นี่ไงเรียบร้อย นี่ นี่บูกระหน่ำบูกระหน่ำ บูกระหน่ำบอกเลย มาใครอยากไฟบอกมา มีชั้น2นะเดี๋ยวเราต้องไปแฮ็กระบบชั้น2ด้วยนี่เราเปิดแล้วเรียบร้อย ตรงไหนวะคิดว่า QR code จะอยู่ตรงไหนเนี่ย น่าจะอยู่แถวนี้ปกตินี่ไงเจอแล้วหา QR code แม่งเอ้ย สุดเกิน นี่มีอีกอันนึงตรงนี้ เจอพอดี หายากใน QR code เนี่ย อุ๊ยถูกใครไม่ยิงวะ นี่เรียบร้อย นี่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 เรียบร้อย นี่เรียบร้อยฮะ รีโหลดกระสุน กวาด ไม่มีศัตรูแล้วไปปลอดภัย มีปะวะไม่ อาจจะมีแต่ไม่เห็นนะ อันนี้ไม่มีแล้วไป เราต้องไปห้องนู้น ปุ๊บ เปิดสแกน QR code มาเปิดฮะเข้ามาแล้ว ภาพอยู่ตรงไหนวะนี่ไงมาฮะเก็บ โยนไว้ เก็บทุกอันนะเก็บทุกอัน นี่ นี่มาแล้วก็อุ๊ย มีนี่มา ครบ ห้องนี้ครบแล้ว ห้องนี้ต้องใช้เหมือนกันเหรอ เอ้าอะไรอ่ะอ๋อเปิดได้เลย อ้าวโถย อ้าว เดี๋ยวเดินผ่าน ไปแบบชิวๆเลยเมื่อกี้ นี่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 เรียบร้อย เคลียร์ โอ้ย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 ใครมันยิงวะ อ้าวล่วงมาแล้วโถยเพื่อนจัดการให้ก็ไม่ยิงให้นะเมื่อกี้ผมวิ่งเช็คทุกห้องก่อนนะ เอาเดี๋ยว นี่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 เรียบร้อย ห้องนี้เก็บแล้วปะใช่ไหม ใช่ห้องนี้เก็บแล้ว ก็เหลือแค่ข้างบนแล้วไปเดี๋ยวเราไปลุยเก็บข้างบนกันนะ มา
They weren't expecting that. Just don't let your guard down.
QR code QR code เปิดปึ๊บ
They'll be back.
เรียบร้อยอ๋อยังปิดล็อกอยู่เดี๋ยวเราต้องไปแฮ็กระบบก่อนนะ เดี๋ยวต้องขึ้นไปดาดฟ้าเหรอ โอเคเดี๋ยวเราต้องขึ้นไปดาดฟ้าก่อนนะ ทุบกระจกแม่งนะนี่ไง นี่ไงมา ขึ้นดาดฟ้าขึ้นดาดฟ้าโถเอ้ยต้องมาเรียกเฮลิคอปเตอร์ก่อนลืม สวยแล้ว โอเคฮะเดี๋ยวเราจะต้องเอาภาพชุดแรกก่อน เปิดได้ไหมห้องนี้มีอะไรปะ ไม่มีอะไรเลยนี่หว่า
I'm tracking another assault team. They'll be there in about 30 seconds.
โอ้โห โอ้เดี๋ยว นี่เป็นไงล่ะเจอ AK Sniper
Watch out! They're bringing in dozers.
AK สอย sniper ชิวๆเลยเหรอ มาเปิดล็อกครับเปิดล็อก ไล่เปิดล็อกทุกห้อง <laughs> แม่งเลยต้องใช้ของเยอะซะด้วย นี่ไม่ต้อง น่าจะเป็นฝั่งนู้นนะจะมีออฟฟิศที่ต้องปลดล็อก2อันไป
All right, people, here come the cops.
มาแล้วตำรวจมาแล้ว ห้องนี้ห้องเอ้ยเดี๋ยวโอ้โหโอ้ยเดี๋ยวมันตัวนี้มาเร็วเกินไปปะเนี่ยเอาเป็นนะ เดี๋ยว เพิ่งโอ้โหจะตายจะตายจะตาย อ้าวเรียบร้อยโอ้โหตัวนี้
I got the bloody bulldozer.
ไอ้นี่เรียบร้อยมาเร็วไปนะไอ้ตัวเมื่อกี้
Check the computer for clues.
โอเคแฮกคอมพิวเตอร์ หา QR code เอาให้หมดแล้วมา นี่
Remember where they're keeping the paintings.
เขาเก็บไว้ที่ไหนอะรูปภาพอะแป๊บนึงนะ
Setting up overkill delivery.
อยู่ที่ E4 E7 นะ ใช่ไหม แป๊บนึงนะแล้วก็ นี้ จริงๆอะมันมีตู้เซฟอยู่แถวนี้อันหนึ่งตรงนี้ฮะเอ้ยเดี๋ยวมวยไทยโอ้โหพูดกระทืบโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวเพื่อนช่วยหน่อยโอ้โหมึงไม่ช่วยกูเลยเพื่อน เอ้ยปล่อยกูโดนกระทืบเนี่ยโอเคเปิดตู้เซฟก่อนเลย มันมีตู้เซฟซ่อนอยู่นะตรงนี้ มา เปิด ลองเปิดได้ มันจะมีในนี้จะมีแฟลชไดรฟ์ฮะ นี่ไงมีแฟลชไดรฟ์เราต้องเก็บ แฟลชไดรฟ์เอาไปใช้ฮะ
You'll need that flash drive to get to the Uma Ledet painting.
นี่โอเคไป นี่เรียบร้อย
Tilt the zapper.
นี่ไงโอ้ยเดี๋ยวโดนอะไรอ่ะโอ้ยเดี๋ยวมาเยอะไอ้ตัวเนี้ย โอ้ยเดี๋ยวโอ้โหโดนแล้วโดนอีกเว้ย โชคดีเกินโอ้โหโดนแล้วโดนอีกวันนึงเก็บเข้าทีละหนึ่ง โอเคฮะ นี่ช่วยเพื่อนด้วยไป นี่ไงแฮกตัวแฮกเออโอเค ต้องยืนตามจุดอีก ไปโอ้โหกระสุนนี่จะหมดแล้วเนี่ยกระสุนจะหมดแล้ว กระสุนจะไม่เหลือแล้ว QR code ก็มีอันเดียว สแกนไม่ถึงด้วย สแกนไม่ถึงเว้ย ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวค่อยก็ได้ กระเป๋าอยู่ข้างล่างบานเลยนะ เอ้ยเดี๋ยวไอ้ มวยไทยเกือบไปแล้วโอเคได้แล้วไปอันต่อไปอันต่อไป แม่งเอ้ยยืนหลบหน่อยก็ได้ เสียเลือดโอ้ยเดี๋ยวมึงก็แม่นเกินหยุดดิปาระเบิดแล้วจบ เปิดทาง เออเรียบร้อย นี่ไงเคลียร์ทีละหนึ่ง จนกว่าจะแฮกเสร็จตรงนี้ เอ้ยตรงนี้เดี๋ยวเปิดเลยก็ได้ฮะมี QR code พอดี เปิดก่อน มาหาที่ซ่อนนะ มันยังไม่เปิดให้เราเอาของนะแต่ว่าเอาไว้เดินอ้อมฮะเพื่อที่จะได้ไม่เสียเลือดเยอะมากเกิน มา แม่งโดนมวยไทยกระทืบเมื่อกี้เจ็บเลยไอ้ตัวนั้นอีกแล้วอ่ะ นี่มา โอเคกระสุนจะหมดแล้วไอ้ตัวนั้นไงไอ้ตัวปืนโหดอะ
Good. The cops are pulling away.
เราต้องสอยไม่ให้ร่วงอะ
Take a deep breath, but don't let your guard down.
โอ้แล้ว เหมือนมันรู้นะว่ากระสุนผมหมดอะ ไประเบิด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  ไปเอาไปหมด มา นี่ฮะแล้ว refill กระสุนมันจะได้ระเบิดฟรีมาลูกนึงอ้าว ตายแล้วเหรอ ไอตัวใหญ่ตายแล้วเหรอ เย่ในที่สุด ตัวปัญหาของเราก็เรียบร้อยไปแล้ว reload กระสุนรอ เอ้ยยืนเราต้องยืนแฮกไปเรื่อยๆจนกว่าไอ้บาร์สีเขียวข้างบนจะเต็มแล้ว รอบาร์เต็มรอบาร์ เต็มเออไป
More cops on the way. They're in 30 seconds.
มาเยอะเหรอโอ้โหมาไม่หยุดไม่หย่อนจริงเว้ย แม่ง ห้องนี้น่าจะมีเดี๋ยวผมเข้าไปเช็คก่อน เดี๋ยวปลดล็อกรูปภาพก็น่าจะครบแล้ว มาเต็มแล้วทีเออเต็มแล้วเรียบร้อย ห้องนี้มีปะโทรศัพท์ มันต้องมีโทรศัพท์อยู่เออนี่ไง มา QR code แล้วเราต้องหา QR code ไปเปิดให้ครบอะ เรียบร้อย
Get your game faces on.
สแกน QR code เปิดเรียบร้อยภาพเปิดแล้วมา โยนไว้ก่อน เฮลิคอปเตอร์จริงๆมาแล้วนะเราต้องหิ้วภาพขึ้นไปนะจริงๆนะ อ่ะวางไว้ เอาไปให้หมดเอ้ยนี่ต้องเสียบแฟลชไดรฟ์ ไม่งั้นภาพไหม้อะ เรียบร้อย เรียบร้อยฮะอันนี้ โอ้ยเดี๋ยวโห นี่เรียบร้อยมาเคลียร์เกลี้ยงเอ้ายังไม่ได้เปิดห้องนี้เหรอมีห้องนี้ด้วยเหรอ Employee Server อะไรเนี่ย โอ้ห้องนี้ไม่เห็นนะเนี่ย เนี่ยมีโทรศัพท์อีกเครื่องนึง มันซ่อนอยู่ตรงไหนวะทำไมหาไม่เจอโอ้โห Final Charge ยุ่งแล้ว โอ้ยโอ้โหเกือบไอ้มวยไทย เกือบแล้วเกือบโดนมันกระทืบแล้ว มาเปิดห้องต่อไปมีห้องนี้ด้วยเหรอ ไอ้นี่ไง Employee มัดไว้
Hostage rescue units are on site.
โอเค มันจะมีอ๋อนี่ไงตู้ pick lock lockpick pick lock อะไรล่ะ pick lock นี่คือคนละเรื่องแล้ว มาเก็บกระสุนเก็บกระสุนกระสุนไม่ค่อยพอใช้เลยตอนนี้ แล้วตอนนี้มันมาแบบกระหน่ำแล้วนะไม่หยุดแล้วตอนนี้ นี่เรียบร้อยมาโอ้ยเดี๋ยว นี่ นี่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 เรียบร้อย ไปขึ้นบนขึ้นบนทุกคนขึ้นบนก่อน หาที่ขึ้นข้างบนนะ เรากำลังจะยุ่งในไม่ช้าแล้วเอ้ยเดี๋ยวโอ้มาทางไหนวะเนี่ย มาผิดทาง มาผิดทาง เดี๋ยว เอ้ามันเดินทะลุขึ้นมาเลยเหรอเนี่ย เดี๋ยวมันเดินทะลุผมเข้าไปเลยอะเมื่อกี้โอ้ยเดี๋ยวใครมันยิงวะ มา แกะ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 
Until you're dead or in
มาแกะให้หมดแล้ว
They're not retreating this time.
มันจะไม่ถอยแล้วคราวนี้ เออรู้แล้ว ไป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 แล้วรีบไปเลย ไปขึ้นก่อนถ้างั้นน่ะเอาของไปเก็บก่อนโดเซอร์มาอีกเหรอ ไปเอาระเบิดไป5ลูก ไป นี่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 เรียบร้อย
The bulldozer.
ล่วงแล้วสิไอ้ควาย ไปละลุย ขยันมาซะด้วยนะไอ้ตัวพวกเนี้ย แล้วเลือดมันก็เยอะแล้วก็ยิงยากโอ้โหแล้วก็ ถึกทนหนังควายป่ามาก มาเปิดเก็บให้หมดแล้วไป แป๊บนึงนะมันมีตรงไหนอีกมันมีห้องละ3รูปอะ นี่โอเคฮะวางไว้ทุบ ดิบเอ้า
Fuck, fuck, fuck!
เอ้า
That wasn't the original that got
เอ้าภาพไหมโอ้โหสวยแล้ว เอาทำภาพไหมไปอันเนื้อ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรช่างมัน โอ้ยเดี๋ยวมวยไทยโอ้ยโอ้โหมวยไทย ช่วยด้วย เออโอ้โหช่วยด้วย เออมวยไทยกระทืบแล้วเนี่ย เดี๋ยวเมื่อกี้ใครวิ่งผ่านหน้าไปแวบๆไปเดี๋ยวรีบเอากระเป๋าขึ้นไปเก็บกันนะ โอ้โหแล้วภาพไหม้ไปอันหนึ่งเศร้าเลยมาโอ้โหแล้วกระเป๋ากี่ใบวะเนี่ย อุ๊ยใครยิงวะ นี่ อ่ะเดี๋ยวเอากระเป๋าที่เพื่อนนะไปจะได้ช่วยขนกลับขึ้นมาเก็บ โหแล้วต้องวิ่งหิ้วอยู่คนเดียว เศร้าเลยเศร้า เพื่อน เพื่อนเดินมาใกล้ๆก็ได้นะให้กูเดินไปเดินมาเหนื่อยอะเนี่ย เออ โอเคไป นี่ห้องนี้เข้าได้ปะ ห้องนี้มีของนะเดี๋ยวเราผมตัดเข้าไปแล้วกัน ตัดนี้เข้าไปเลยเดี๋ยวกระโดดขึ้นโอ้ยโอ้โหเจ็บ เจ็บเลย มา นี่เรียบร้อย
Cops are done playing nice. The assault won't stop until you're dead or in custody.
เดี๋ยวเพื่อนต้องลงต้องรอเพื่อนลงมา เพื่อนเร็ว นี่เรียบร้อย มาเร็วมาเร็วมาเร็วช่วยกันถือ เสร็จแล้วห้องนึงเอาไปไหนแล้วเอาคนไหนว่ายังไม่ได้ถือกระเป๋าอะ ไปไหนแล้วเอ้ยเดี๋ยวจะเดินหนีไปไหนแล้ววะ เออเดินหนีไปไหนแล้วไป เอ้ยเมื่อกี้วิ่งสวนใครปะวะ เหมือนวิ่งเดินสวนใครไม่รู้เมื่อกี้ มากระเป๋า3ใบ เดี๋ยวรีบเอาขึ้นไปเก็บ ไปแล้วไปแล้วเพื่อนตามมา เอาทำไมเราย่อเฉย อยู่ดีก็ใส่ย่อ มา กระเป๋าเก็บแล้ว โอ้ยเดี๋ยวใครยิงวะอ๋อนั่นโอ้โห โอเค กระเป๋ามา เร็วเร็วเร็วกระเป๋าเงินต้องขนอีกเยอะ เออ ใครมัน เดี๋ยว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 แป๊บนึงนะเดี๋ยวโดน sniper ฮะแป๊บนึง
Get you!
ใช่ปะใช่ sniper ปะตรงนั้นอะ เออเรียบร้อยเคลียร์เกลี้ยง มาทุกคนขนกระเป๋าหมดแล้วโอเคฮะเดี๋ยวเตรียมตัวลงล่างไป นี่ โอเคไปเคลียร์ลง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  เดี๋ยวเดี๋ยว เดินข้ามกำแพงยากมา เก็บกระสุนเก็บกระสุนเก็บกระสุน เอาเพื่อนไปไหนแล้วรอเพื่อนมาเพื่อนไปเร็ว กระเป๋ามีฝั่งนู้น2ใบนะ เอาโถไม่มีกำแพงทะลุนี่หว่าลืม ต้องเดินอ้อมไป ระเบิดผมใช้หมดแล้วนะเดี๋ยวรีระเบิดหน่อยแล้วกันมาฮะมาเรียบร้อย เพราะบอทเราไม่ใช้กระสุนอยู่แล้ว ขอแล้วกันนะพี่ ขอแล้วกันนะเพื่อนเพื่อนไม่ใช้กระสุนอยู่แล้วนี่เราจำได้ โอเคกระเป๋าห้องนี้เคลียร์ เอ้ยเอ้าเพื่อนหนีเอ้ยเลือดขอเลือดหน่อยแล้วกัน
Cops will keep coming for you until you're dead or in custody. They're not retreating this time.
เขาบอกว่าตำรวจจะมาเรื่อยๆจนกว่าคุณจะเข้าคุกหรือว่า ตาย มันไม่มีแล้วป่ะชั้นบนชั้นบนหมดแล้วลงชั้นล่าง โหกระเป๋าแม่งกระจายกระจายมาก แบบมีทุกห้อง ห้องละกี่ใบวะเนี่ย ต้องวิ่งเก็บไปหมดอะ เนี่ยได้ใบหนึ่งแล้วอะ ของผมได้ครบแล้วไปเดี๋ยวลงมาอีกเที่ยวหนึ่งใช่ไหมก็จะได้เหลือกระเป๋า 5-6 ใบ ไปเพื่อนโอ้โห เอาไม่ตายด้วยเว้ยเอา ถึกทนมากไอตัวเมื่อกี้ ไปไหนแล้วบันไดขึ้นบันไดขึ้นอยู่ตรงไหนวะอุ๊ย นี่แหละเรียบร้อยเก็บโอ้โหแล้วมีตัวนี้ด้วยเอาไปของขวัญสุดพิเศษเอาไปเลย บึ้ม เรียบร้อยไม่ตายด้วย มา
The cops are out to fucking get you. They're not retreating until you're dead.
โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวมึงโอ้โหมีกระสุน sniper อยู่ตรงนั้นไม่แต่ตายเรียบร้อย
Got the sniper!
นี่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 เรียบร้อย สาดเด้อ กระสุนมาหน่อยดิ
I'm having the
เออปืนโหด
delivered to you now.
ปืนโหด มาโยนกระเป๋าเข้าไปแล้ว มา จริงๆเรา ไม่ต้องเก็บครบทุกลูกก็ได้นะแต่ว่า ถ้าเก็บครบก็จะตังเยอะเพราะว่าผมใช้ไปเยอะอยู่ ซื้อปืนใหม่ไป ไอเหรียญ C stack อะผมซื้อเหรียญ C stack ไป เรียบร้อย
Got the shield.
ไปกระโดดโยนลงวะไม่รู้อะน่าจะลงนะ นั่นมีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่ง แอบเหรอแอบเหรอ แอบไปไหนจ๊ะ นี่จ้าเรียบร้อย นี่เรียบร้อยเรียบร้อยโอ้โหมันเยอะจังวะ ระเบิด บึ้ม นัดเดียวไม่เป็นไรเลยสักคนหนึ่ง
Will not end the attack wave until you're
เรียบร้อย เรียบร้อย หาทางลงฮะ มีโอ้โห อ่ะยิงทะลุ
The shield's dead.
เออนี่เรียบร้อยเป็นไงล่ะ อย่ามาแหละอย่ามาแหยม โอ้โหแล้วดูดิปืนไป drop อยู่ตรงนั้นน่ะ ใครจะไปเอาก่อนตรงนั้นน่ะ ผมถามแค่นี้ใครจะไปเอา ปืนแม่ง drop อยู่ทะเลสาบด้านข้างนู่นน่ะ เดี๋ยวเติมเลือดหน่อยแล้วกัน เลือดลดหนักอยู่ฮะเอาอยู่ห้องไหนวะห้องนี้ปะอ๋อนี่ฮะมีเติม2แพ็ค โอเคเติมไว้ก่อนเผื่อเลือดเผื่อเกาะหมด เดี๋ยวหากระเป๋านี่ข้างล่าง อีก5ใบ ต้องหิ้วอีก2รอบ6นะว่า เพื่อนอยู่ไหน ทำไม ไม่มายืนใกล้ๆทำไมต้องเดินหลบไปตรงนู้น มา เออคนถือกับ
For fuck's sake, the cops
เดี๋ยว
retreating this time.
หนีไปไหนเนี่ย มาหยิบกระเป๋า โอเคเอาไม่รับด้วยกระเป๋าถือเอาอะไรเนี่ย เอาไปเอา อะไรเนี่ย โอ๊ยโอ๊ยเอา
Wasted the fucking zapper.
ระเบิดโดนตัวเอง สวยแล้วระเบิดโดนตัวเองเจ็บเลย เหลือกระเป๋าอีกใบหนึ่ง เหลืออีกใบหนึ่งตรงนี้ ว่าเราจะต้อง แบบว่าหาวิธี ไม่ต้องเดินไกลอะ มาเดี๋ยวคิดก่อนนะ โอเคเดี๋ยวผมทำงี้แล้วกัน หิ้วออกไปโยนไว้แล้วก็เดินสับๆถือไป ใครมันลงมา นี่ ลงมาไม่ดู ลงมาไม่ดูตำแหน่งโจร นี่ นี่ ลงมาไม่ดูตำแหน่ง เอ้า เดี๋ยว กดผิด อ้าว กดผิดแล้ว จะกดตีไปกดโดนแน่ๆซะงั้น โยนขึ้นข้างบน โยนขึ้นข้างบน ปุ๊บ ถือมา ถือมา แล้วจะขนขึ้นมาทีเดียวฮะ
Fuck off anymore. You need to move
เราจะขนขึ้นมาทีเดียว ฮึช ทางขึ้นอยู่ตรงไหนวะ ทางขึ้นอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ฮะ ทางขึ้นอยู่ตรงไหนกัน อ๋อ ทางนี้ ทางนี้ถูกแล้ว โอเค เดี๋ยวเราลงมานี่เลยแป๊บเดียวถึง โอเค โอ้ย เดี๋ยว โอ้โห มาเฝ้าเลยเหรอ เฝ้าเลยเหรอ เฝ้าเลยเหรอ ยิงดาก ยิงดาก เป็นไงล่ะ ดากแหก กระสุน กระสุน ด้วย โอ้โห เดินสวน โอ้โห สวนกันแบบ ว่า สวนจริงๆอะ แม่งเดินหัวไหล่ชนกันแล้วไม่ โอ้ย เดี๋ยว อย่าเพิ่ง แอะ ไปเรียนปีนมาใหม่แล้วจะปีนช้าไปหน่อย นี่ มา กระเป๋า กระเป๋า กระเป๋าทุกคนน่ะ มา โยน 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 ระเบิด ระเบิด เอ้า ระเบิดหมดนี่หว่า สวยแล้ว แป๊บนึงนะ เมื่อกี้ sniper จากไหน
That's it. We got
ครบแล้ว ได้ทุกอย่างแล้วเหรอ ใช่แล้ว เราได้ครบทุกอย่างแล้ว เดี๋ยวเราเก็บ อุ๊ย อยู่ตรงไหนวะ sniper แป๊บนึงนะ นั่นปะ เออ โอ้โห เล็งอยู่นั่นน่ะ ไป ครบแล้ว มา ครบ ภาพไหม้ไปภาพหนึ่ง โอเค จบ วู้ฮู้ โอ้ แม่งเอ้ย โอเคอะ นี่ เอ้า หาย4ใบเลยเหรอ ที่ไหนอีก4ใบอะ ไม่รู้ ผมไม่รู้ว่าผมไม่พลาดตรงไหนอะ4ใบ แต่ว่าไม่อะไปใบหนึ่งผมจำได้ อีก3ใบอยู่ที่ไหนอะ ไม่รู้อะ ช่างมัน เอาว่า โอ้โห ได้600,000นะ ครั้งนี้คุ้มค่ามาก คุ้มค่า คุ้มราคา ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ขอมาแวะดูอัพปืนดูหน่อยว่า อันไหน อันใหม่ เฮ้ย ปืนใหม่ ซื้อเลย ไอ้ scope ใหม่ สูงเท่าไหร่ 1.8 ได้อยู่ แล้วก็ปืนนี้มันอัพบ้างไหมเนี่ย มันยังไม่อัพเลเวลให้ผมเลยนะ ผมจะซื้อไอ้ silencer ใหม่ที่มันไม่ลด damage เนี่ย ไอ้อันเนี้ยมันไม่ลด damage แต่ silencer เนี้ยมันลด damage นะเนี่ย ถ้าเดิมทีปืนเราจะไม่เสีย damage เยอะเนี่ย damage สูงมากเลย แต่พอใช้ silencer นี้แล้วมัน damage ลดเยอะนะ ผมจะรอซื้ออันเนี้ย มันยังไม่ปลดล็อกสักที โอเคฮะ สำหรับ part นี้ก็จบไปที่เรียบร้อยฮะ เดี๋ยวผมไปซื้อเหรียญ C Stack หน่อย โอเค ซื้อ เพราะบางทีเอาไว้ใช้สำหรับ อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เอาไปใช้ ซื้อเนี่ย ซื้อปืนที่ร้านค้าได้อะเนี่ย จะมีปืนพิเศษที่แบบว่าใช้เหรียญ C Stack เนี่ย 500 โอ้โห สุดยอดมาก แพงแพง แล้วก็ซื้อของตกแต่งอะไรพวกนี้ ซึ่งมันก็ไม่ได้จำเป็นเท่าไหร่นะ เนี่ย อย่างเนี้ย โอ้โห ไม่จำเป็นเลย แต่ก็ใครอยากไปซื้อก็ไปซื้อได้ฮะ แต่ว่าผมเอามาซื้อปืนดีกว่า ซื้อปืนดีกว่า โอเคฮะ สำหรับ part นี้ อย่าลืมกดไลค์กันให้ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย วู้ฮู้